เมนูอะไรไม่รู้ค่ะ เห็นแล้วทำตามเลยค่ะ เครื่องปรุงมีตามในภาพเลยค่ะ มันฝรั่งเรามาล้างนะคะ แล้วก็ปอกเปลือก แล้วก็มาขูด ใส่เกลือล้างน้ำแช่ไว้ค่ะ กันดำนะคะ เลยใส่เกลือ ล้างน้ำออกสักน้ำหนึ่งนะคะ มันก็จะขุ่นๆ เราก็ล้างนะคะ พอล้างเสร็จเราก็เทใส่กระชอนค่ะ เพื่อสะเด็ดน้ำให้แห้งในขั้นตอนหนึ่งไปก่อน เสร็จแล้วเราก็บีบน้ำออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ บีบเลยค่ะ บีบจนหมดเลยค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อน เมื่อบีบหมดแล้วก็พักไว้นะคะ เรามาทำไส้กันค่ะ เราใช้หมูสับมันก็จะมันเยอะ เราก็เอามาเจียวให้น้ำมันออกเนาะก่อนนะคะ แล้วสามารถเทน้ำมันออกได้บางส่วนค่ะ แล้วเราก็ค่อยเอาหอมใหญ่สับลงไปผัดจนสุกค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ จนสุกเลย แล้วเราก็ตามด้วยเครื่องปรุง ก็มีเกลือ มีพริกไทย มีผงกะหรี่ เราก็เติมผงกระเทียมไปหน่อยนึง แล้วก็ผงลูกผักชีไปด้วยค่ะ กลิ่นหอมๆ ผัดไปชิมรสไปก็รู้สึกว่ารสชาติมันขาดไปนิดนึง ก็เติมแม็กกี้ลงไปหน่อยค่ะ เราไม่คุ้นเคยกับเกลือ <laughs> พริกไทย เติมแม็กกี้ไปอีกนิดนึง ได้รสชาติตามต้องการแล้วก็โอเคค่ะ เมื่อได้รสชาติแล้วนะคะ ตามที่เราต้องการแล้วก็ใส่ผักค่ะ ผักก็มีอันนี้อันเดียวคือเปรยก็ใส่ไปค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำตัวมันฝรั่งนะคะ ใส่ไข่ลงไป ตีๆให้เข้ากัน พอตีให้เข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราลงไปในกระทะค่ะ กระทะก็ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ใส่น้ำมันหน่อยนึง แล้วก็เทมันฝรั่งลงไป แล้วก็เขี่ยให้แบนๆค่ะ พอเขี่ยให้แบนๆแล้ว เราก็จะปิดฝาอบไว้นะคะ ให้ให้มันฝรั่งสุกค่ะ ที่ใช้กระทะใบเล็กไปหน่อยนึง มันฝรั่งมันก็จะหนาหน่อยนึง มันก็เลยสุกยาก พอสุกยากเสร็จเราก็มีตัวช่วยค่ะ เราใช้น้ำลงไปค่ะ เติมลงไปเพื่อให้สุกเร็วขึ้นค่ะ และนิ่มมันฝรั่งนิ่ม ก็ปิดฝารอให้มันสุกนะคะ พอสุกดีเสร็จเราก็จะกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ พอกลับด้านแล้วนะคะ เราก็ปิดฝา อบอีกทีนึงเพื่อให้ด้านล่างสุกนะคะ พอเห็นว่าสุกดีแล้วนะคะ เราก็เติมท็อปปิ้งที่เราผัดไว้เมื่อตะกี้นะคะ ใส่ไปเลย แล้วเกลี่ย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 ให้แบนให้ทั่วกระทะ แล้วเติมมะเขือเทศค่ะ แล้วก็เติมด้วยชีสค่ะ แล้วก็อบต่อปิดฝาอบต่ออีกครั้งหนึ่ง เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เรียกอะไรไม่รู้ทำให้สามีทานครั้งแรก สามีก็อืมพยักหน้า โอเค ใช้ได้อยู่ <laughs> ก็น่ากินดีเหมือนกันนะคะ เรียกอะไรก็ไม่รู้ <laughs>